เอ็นดู เมืองไทยเรานั้นนอกจากผู้หญิงแล้วก็มีดีที่อาหาร เราจะนำอาหารมา present เขาแล้วดูว่าเขาว่ายังไงบ้างทายสิคะว่าเมนูที่เราจะนำมาคือ ต้มยำกุ้งพักก่อนเพราะว่าจะลำบากกับทุกภาคส่วน เราจะนำเสนอเมนูดังนี้ค่ะ เชิญเมนูของคนไทยค่ะ ฉันไม่บอกฉันไม่บอก อะไรนะคะ อย่าอย่าอย่ากรรโชกสิคะมันจะดู เชิญด้านนี้เลยค่ะ เมนูส่งประกวดภาคอาหารคาวคือ ผัดไทย
ผัดชา
ผัดไทย
망고밥
มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
해망고
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงน่ารักเนื่องจากว่าเขาชอบทำไมอยากลองกินไหม
네, 근데 또 먹어봤어요.
เขาอยากชิมนะคะแต่ว่าเขาเคยชิมแล้ว
อ่า
근데 정말 태국 음식이 맛있더라고요.
อาหารไทยอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
อาหารไทยก็อร่อย ผู้หญิงไทยก็อร่อยบอกกับทุกคนจริง
아, 요리를 잘하신다는 거죠?
อ๋อถือว่ามีความหมายว่าถ้าคนไทยก็ทำอาหารเก่งเนาะ
ใช่โถนางสุภาพนางแปลคำประโยคให้สวยงาม ลองชิมซิที่รัก
너무 맛있을 것 같은데요?
ดูน่ากินมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่
어쩜 이렇게 또 예쁘게
อย่าถามฉันว่านั่น
꽃을 만드셨을까?
อันนี้ทำเป็นดอกไม้นี่สวยมากเลยนะคะ
บอกว่าอย่ากิน เป็นดอกไม้เราทำเองนะ
아, 진짜요?
จริงเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่แต่ว่าเราทำเป็น ผู้หญิงไทยทำอะไรอย่างนี้เป็นทั้งนั้นแหละ
아, 진짜요?
จริงเหรอคะ
ที่เห็นนั่งๆอยู่เนี่ยแกะสลักกันเป็นหมดนะเขาเรียกว่า add value นะลูก
좋습니다.
โอเคค่ะ
먹어보도록 하겠습니다.
งั้นเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ
เอ็นดู
이렇게 맛있는 음식 먹게 해주셔서 감사해요.
ขอบคุณที่แบบให้มีให้โอกาสมานั่งชิมอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ
แล้วการที่มีคนล้านกว่าคนจ้องทุก movement นี่ก็ถูกนะแล้วนางก็กินจริงจังจ๋า
제가 숙주나물을 정말 좋아하거든요.
เขาบอกเขาชอบกินถั่วงอกมาก
อ่าแล้วกินไม่ได้ทำเล่นเลย เป็นการกินที่น่าเอ็นดู
맛있어요.
อร่อยมากค่ะ
อ่า เธอเธอ เธอกินขึ้นช่ายเหรอ เธอกินเหมือนคนไทยพื้นบ้านของพวกเราเลย
어, 맛있네요.
อร่อยมากเลยค่ะ
เราจะปล่อยเขากินไปเรื่อยๆหรือเราต้องห้ามเขาสคริปต์วะเขาคงชอบกินจริงๆอ่ะมันกินถั่วงอก
이, 이 숙주나물을 한번 데쳐서 먹으면 더 맛있을 것 같아요.
เขาบอกว่าเอาถั่วงอกไปนึ่งจะยิ่งอร่อยกว่านี้นะคะ
ว้าชอบถั่วงอกสุกๆเหรอ เธอเธอเธอแครอทดิบเธอก็กินเหรอ นางกินของแต่งจาน เราต้องหยุดแล้วเดี๋ยวนางจะกินจาน นี่เห็นเขากินเราก็มีความสุขเนาะเหมือนดูลูกหลานโตเนาะเออ tofu อ่า
아,
tofu and fried egg and tofu
아,
อ่า ตั้งฉายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะพูด อันตั้งฉาย you know very ตั้งฉาย It's secret ingredient so อ่า
태국어 맛있다고 뭐라고 말해요?
อร่อย
알라이
อร่อยภาษาเกาหลีว่าไงนะคะ
맛있어 요.
อ่า
알로하
อร่อย
알로하
เราต้องห้ามละไม่งั้นนางจะกินไปเรื่อยๆ ลองลองอาหารหวานไหม จานนั้นเอาต่อไหม กินต่อไหม ฉันว่ามีคนอยากกินต่อ
어, 근데 이거 진짜 맛있네요.
แต่อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
저 혼자 먹어서 죄송해요.
ขอโทษที่เขากินคนเดียวนะคะ
ไม่เป็นไร กินอย่างนี้ไปทั้งชีวิตพวกเราก็ดูแลเขาได้เนาะ อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วง
사원이야 망모아?
yes น่ารัก
아, 아, 근데 저도 사실 이거를 어저께 처음 먹었어요.
จริง ๆ เมื่อวานก็ได้ชิมข้าวเหนียวมะม่วงได้ด้วยไปแล้วนะคะ
ค่ะ
근데 이게 후식이라고 하더라고요.
แต่ได้ยินมาว่า.